เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ปลักปำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อ นักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า ไม่ขอคุกเข่าเฝ้างอน แม้นใจ ขาดรอนขอตายดีกว่า ไม่ขอ ร้องไห้ กรุณาไม่ขอเศร้า โศกาหรือบีบน้ำตาอ่อนวอนไกลๆ เชิญคุณลงทัน บัญชา จนสมอุราจนสาแก่ใจ ไม่มีวัน ที่ฉันจะ ร้องไห้ ลำไหลเพราะฉันไม่ใช่หญิงเจ้าน้ำตา กักขังฉันเถิดกักขังไป ขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่า อย่าขัง หัวใจให้ทรมานให้ฉันเศร้า โศกาเหมือนว่าฉันเป็นเช่นดังจำเลย ขังฉันเถิดกักขังไป ขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่า อย่าขัง หัวใจให้ทรมานให้ฉันเศร้า โศกาเหมือนว่าฉันเป็นเช่นดังจำเลย